สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะฮะเรามาต่อกันในส่วนของตัว Part 2 นะครับผมในส่วนของตัว รอยสักของผมในวันนี้นะฮะนี่คือ ผ่านไปประมาณ สักประมาณเดือน น่าจะเดือนเกือบเดือนได้แล้ว นะฮะก็จะประมาณนี้นะมันก็จะ ตกสะเก็ดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเงาในส่วนของเสื้อผ้า ตัวหัวอะไรพวกนี้ที่เป็นโซนด้านบนที่ยังไม่ค่อยได้เก็บสักเท่าไหร่นะเพราะว่าล่าสุดคือที่ช่างเขาเก็บให้มันจะเป็นโซนของตัวด้านล่างตรงนี้ part ล่าง วันนี้เราไปเก็บ part บนกันนะครับคือที่คุยรายละเอียดกับช่างเอาไว้เนี่ย ส่วนของแสงเงาตรงนี้เนี่ยคือใจผมเนี่ยอยากจะได้เป็นแบบ 3D แต่ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไหมนะครับเพราะว่าไอเดียเนี้ยมันคือเพิ่งดูงานไปเรื่อยๆหาลายต่อไปนี่แหละนะครับก็อยู่ในส่วนของตัวปรึกษาตรงนี้ทางช่างก็เลยไปดูแบบตรงนี้ให้อยู่ เป็นเรื่องยากที่จะ จัดเรียงข้อมูลต่างๆหรือเลือกแบบให้เสร็จสรรพไปเลยภายในทีเดียว ก็เลยมักจะมีแบบมีนั่นมีนี่แล้วก็คือปรึกษาเขาเรื่อยๆซึ่งทางร้านก็บริการดีมากๆน่ารักมากๆนะครับก็คือเวลาเราอยากจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ยปรึกษาเขาได้ตลอดนะครับเขาก็จะให้ความเห็นว่าอันนี้ทำได้นะอันนี้ทำไม่ได้นะอะไรแบบนี้ นะครับก็เดี๋ยววันนี้ ลองไปดูกันว่ามันจะออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างไป
A few moments later.
แม่มาเทไฮ เหมียว นี่วันนี้มาอยู่กับผู้ช่วยเราคุณเบลนะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้รอช่างทานข้าวนะวันนี้เห็น ช่างบอกว่าน่าจะมีเขามาคนเดียวนะก็เลยลูกค้าน้อยนิดนึง เมื่อกี้มาตกใจเลยร้านล็อกอยู่ <laughs> ยังดีพี่ช่างมาพอดีนะก็ อันนี้บรรยากาศร้านเหมือนเดิมนะแต่เปลี่ยนมุมนั่งหน่อยเพราะว่าครั้งที่แล้วมาเนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะก็เลยอาจจะ ถ่ายไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ว่าเกรงใจลูกค้าท่านอื่นนะตอนนี้เรามาอยู่ในมุมของโซฟาทางร้านที่จัดวางไว้ให้พื้นหลังก็เป็น brick wall เหมือนกันนะ นี่ให้ดูมุมรอบๆนี่ ครั้งที่แล้วเราจะนั่งกันอยู่ตรงนี้ นะแต่ครั้งนี้เรามาอยู่กันในส่วนของฝั่ง ตรงนี้มันก็อาจจะแบบ โอเคขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้นั่งสบายหน่อยเพราะว่าตรงนั้นเก้าอี้มันก็จะ เมื่อยตูดหน่อยๆนะถ้าเทียบกันกลับมานั่งโซฟาแบบนี้ ปิดด้วยหน้าน้องแมว เหรอ เหยียดแข้งเหยียดขา
อันนี้นะแมวผี อยู่ๆก็ขึ้นมานั่งฝั่ง ไม่รู้จะลงไปตอนไหนเนี่ย นี่ได้ยินเสียงขนมขึ้นมานั่งรอเลยจ้าไม่ไปไหนเลยจ้า นี่คือแมวผีนะไม่ยอมลงไปเลย ไม่ยอมลงไปจ้ ไม่ไปไหน นะ
A few moments later.
It's done เสร็จแล้วนะครับ ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ชอบเองอะ
มีเส้นๆตรงนี้ด้วยที่เขาเติมให้แล้ว ได้เวลา เดี๋ยว ไปหาข้าวกินแล้วหิวข้าวจังเลย ฮัลโหลทุกคน เสร็จแล้วนะครับ และเป็น ปลาอบเกลือเหมือนเดิมนี่ทาเกลือเอาเข้าเตานี่ก็แดกได้เลยนะเนี่ย นี่ก็เป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์นะฮะก็จะประมาณนี้ มีการเล่นแสงเล่นเงานิดหน่อย เดี๋ยวจะ ให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะพอดีตอนนี้อยู่ในรถเดี๋ยวจะ ไปหาอะไรกินด้วยเบ็ดเสร็จแล้ว ทั้งหมดก็ใช้เวลาไปสิริรวมโดยประมาณ4 ชั่วโมงกับอีก10 กว่านาทีนะครับบรรยากาศเมื่อกี้ในร้านคือแบบว่าง่วงนอนมากจะหลับแล้วพูดเพ้อจะไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไป หาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปที่ห้องแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีดีกว่า ไปเดี๋ยวนี้ขอเดินทางก่อนนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ไว้ทานข้าวนะครับ แล้วก็นี้เป็น แรปปลาที่เมื่อกี้ ให้ดูตอนที่อยู่ในรถนะมันไม่ถนัดเลยก็เลย ให้แฟนถ่ายให้นะครับก็อันนี้เมื่อกี้คาด safety belt รูดออกมาม้วนเชีย ก็เลยต้องมาจัดใหม่นิดหน่อยอันนี้คือเขามีทาตัวน้ำยาที่มันเป็นว่านหางเอาไว้ให้เรา ก็แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นขาวๆเนี่ยคือมันเป็นในส่วนของ เรียกได้ว่า เขาจะต้องเก็บงานหลังจากที่แบบปิดจ็อบแล้วอะไรเงี้ยของทางร้านทีนี้เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยเส้นมันจะดูตัดมันก็จะสวยเขาก็เลยแบบต้องเติมในส่วนของตัวสีขาวตรงนี้ให้เงานิดหน่อยเพื่อดึงไฮไลท์ออกมา ก็นี่แหละประมาณโดยรวมก็ประมาณนี้มีเล่นแสงเล่นเงาอะไรตรงนี้ตอนนี้เริ่มแบบ ร้อนๆวูบวาบวูบวาบแล้วเดี๋ยว กินข้าวก่อนนะหิวมากเลยเดี๋ยวไว้กลับไปคุยกันที่ห้องอีกทีนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้เป็นโดยรวมของเรา นะรอยสักของเราในวันนี้ ก็จะเป็นการเติมเงาทางด้านโซนข้างบนนะฮะอย่างที่เห็นกันตรงนี้ นี่ เชดโดการ shading ของทางร้านโหดมากต้องมอบความดีความชอบให้กับช่างอาร์มแห่งไกลจักรวาลนะฮะ ป่าวประกาศกันไปเลย ตรงนี้นี่นะครับผม detail สุดยอดมาก นะครับแสงเสริงน้ำหนักทุกอย่างนี่คือมาหมดนะก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ทุกอย่าง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคุยกับเขาไว้ตั้งแต่แรก นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเพิ่มนั่นตัดนี่เปลี่ยนอันนั้นเติมตรงนี้อะไรแบบนี้ซึ่งทางร้านบริการดีมากๆเป็นกันเองมากๆช่างก็บริการดีมากๆนะครับมือเบามากๆในตรงที่เจ็บเนี่ย ที่ว่าเจ็บมากๆเนี่ยพวกตรงเนื้ออ่อนๆเลยแบบนี้เนี่ย ก็ยังรู้สึกว่า เจ็บแต่มันไม่มากจนทนไม่ไหวในขนาดนั้นนะเพราะว่าช่างมือเบามากๆมือนิ่งมากๆตรงนี้ต้องขอมอบความดีความชอบให้กับช่างในตรงนี้กับทางร้านตรงนี้นะครับผมที่ให้บริการกับทางเราในส่วนของ รอยสักรอยแรกของผมในชีวิตนะฮะก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ มีคำถามนะครับหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามอยากจะทราบเรื่องของการดูแลรักษาบลาบลาต่างๆคือผมก็พยายามทำการบ้านมาประมาณนึงเลยแหละนะครับในช่วงของ part แรกที่ชงไว้เมื่อคราวก่อนนะครับผมก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้มีการอักเสบติดเชื้อใดๆทั้งสิ้นก็ถ้ามีอะไรที่ตอบได้ก็พยายามตอบให้ นะครับผมก็ยังไงถ้าใครชื่นชอบในรอยสักก็ลองไปดูในส่วนของร้านนี้ได้นะครับผมใครอยู่แถวโซนรัชดาลาดพร้าวอะไรแบบนี้ก็ลองแวะเวียนกันมาดูในส่วนของตัวร้านชื่อไกลจักรวาลส่วนช่างของผมที่ทำในส่วนของตัวงานตรงนี้ชื่อช่างอามนะครับผมก็สนใจก็นัดไปจองคิวกันได้ตรงนี้ยังไงต้องขอฝากผลงานตรงนี้ของช่างแล้วก็การบริการของทางร้านตรงนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำทำความสะอาดแผลตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าลอกตัว ตัวฟิล์มใสตรงนี้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดแล้วก็ดูแลแผลรอยสักตามกระบวนการปกติของผมก็คือจะมีสบู่ที่สำหรับรอยสักโดยเฉพาะแล้วก็จะมีครีมที่ผมจะทาแล้วก็ทำตรงนี้เป็นกิจวัตรตลอดจะไม่ใช้สบู่อย่างอื่นเลยเนี่ยประมาณสัก2 วีคเป็นอย่างน้อย นะครับจนกว่ามันจะตกสะเก็ดหมดหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเราถึงจะค่อยๆเริ่มใช้สบู่แบบปกติได้อะไรแบบนี้ นะครับโอเคทุกคนไปแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในวิดีโอครั้งถัดไปส่วนจะเป็นอะไรนั้นน่ะรอติดตามชมนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยไปแล้วทุกคนไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ